เริ่มจากสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จนสิ้นสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ประเทศต่างๆก็มีความคิดที่จะทำให้โลกมีสันติภาพ และก็อยู่อย่างยั่งยืน และด้วยบทบาทของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า วูดโรว์ วิลสัน ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งในสมัยนั้น ได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อเป็นตัวกลางในการทำหน้าที่เจรจา เพื่อที่จะให้โลกของพวกเราเกิดสันติภาพมากขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ องค์กรสันนิบาตชาติ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า League of Nations
โดยประเทศที่ชนะในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทุกประเทศได้ร่วมกันทำสนธิสัญญาสันติภาพ และเป็นสมาชิกขององค์การสันนิบาตชาติโดยอัตโนมัติ ส่วนประเทศที่แพ้สงครามมีสิทธิ์เข้าร่วมได้ แต่ต้องปฏิบัติตามกฎสนธิสัญญาสันติภาพให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งประเทศที่แพ้สงครามนั้นต้องถูกปลดอาวุธ จำกัดอาณาเขต รวมถึงชดใช้ค่าปฏิกรรมสงครามเป็นจำนวนมหาศาล ส่วนประเทศอื่นๆ หากอยากเข้าร่วมเป็นสมาชิกก็สามารถทำได้ แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากการออกเสียงเห็นชอบอย่างน้อยสองในสามประเทศของประเทศสมาชิก แต่ทว่าประเทศสหรัฐอเมริกาแม้จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติ แต่ทว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกลับไม่ได้เป็นประเทศสมาชิก โดยหลักการในการร่วมมือขององค์การสันนิบาตชาติมีดังนี้ หนึ่ง ร่วมมือกันรักษาความปลอดภัยและความมั่นคงระหว่างประเทศ สอง เป็นองค์กรกลางในการตัดสินชี้ขาดกรณีพิพาทระหว่างประเทศ สาม ร่วมมือกันดำเนินการลดกำลังอาวุธ ยุทโธปกรณ์ และ สี่ ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อเปิดความสัมพันธ์ทางการทูต แต่ทว่าสหรัฐอเมริกากลับไม่ได้เข้าร่วมองค์กรนี้ มันเลยทำให้องค์กรนี้มีอำนาจที่ไม่ชัดเจนในการลงโทษหรือพิพากษาประเทศมหาอำนาจต่างๆ อย่างจริงจังได้ ต้องบอกว่าช่วงเริ่มก่อตั้งองค์การสันนิบาตชาติก็มีผลงานที่เป็นชิ้นเป็นอันอยู่บ้าง และกรณีที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นกรณีที่หมู่เกาะอาลันที่ประเทศสวีเดนและฟินแลนด์แย่งกันครอบครองในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเเก้าร้อยสิบเจ็ด ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศสวีเดนถือโอกาสนำกำลังทหารบุกยึดเกาะนี้ แต่กลับถูกกองทัพเยอรมันที่สนับสนุนฟินแลนด์ขับไล่ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จึงได้มีการยื่นเรื่ององค์การสันนิบาตชาติพิจารณา เรียกว่าเป็นการทดสอบอำนาจองค์การที่ตั้งขึ้นใหม่ โดยองค์การนี้ก็ได้มีการตัดสินมอบหมู่เกาะอาลันให้อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของฟินแลนด์ แต่ต้องเป็นดินแดนปลอดทหาร และมีสถานภาพกึ่งทางการ ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่ทว่ากลับมีเหตุการณ์ที่องค์การสันนิบาตชาติไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกาะคอร์ฟู ในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ที่ประเทศอิตาลีใช้กำลังยึดเกาะคอร์ฟูของกรีซ เพื่อบังคับให้รัฐบาลกรีซชดใช้ค่าเสียหายกรณีฆาตกรรมนายพลทหารอิตาลี เอนริโก เทอรินี และชาวอิตาลีอีกสี่คน ซึ่งองค์การสันนิบาตชาติก็ถูกท้าทายประสิทธิภาพของการประกันความมั่นคงร่วมกันได้ เนื่องจากไม่อาจยับยั้งหรือลงโทษอิตาลีได้ ทั้งๆที่ทางกรีซและอิตาลีก็ต่างเป็นสมาชิกขององค์การทั้งคู่ ตามมาด้วยเหตุการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นรุกรานแคว้นแมนจูเรียของจีนในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งองค์การสันนิบาตชาติก็ไม่สามารถดำเนินการลงโทษญี่ปุ่นได้อีกเช่นเคย นอกจากนี้ญี่ปุ่นก็ยังออกจากองค์การสันนิบาตชาติไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม แต่เหตุการณ์ที่ถือว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือ สงครามอบิสซิเนีย เมื่อเดือนตุลาคม ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า อิตาลีได้ส่งกองทัพบุกอบิสซิเนีย หรือว่าเอธิโอเปียในปัจจุบัน ทั้งทางบกและทางอากาศ โดยไม่ประกาศสงคราม แล้วยึดกรุงอดิสบาบา ในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ซึ่งสมัชชาขององค์การสันนิบาตชาติได้มีการคว่ำบาตรไม่ติดต่อค้าขายกับอิตาลี แต่ก็ยังไม่ได้ผล เพราะเยอรมนีที่ออกจากองค์การสันนิบาตชาติตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ได้มีการสนับสนุนอิตาลีอยู่ อีกทั้งประเทศอิตาลียังตอบโต้ด้วยการลาออกจากองค์การสันนิบาตชาติในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซะเลย แล้ว องค์การสันนิบาตชาติก็ไม่ได้มีอำนาจอยู่อย่างแท้จริง ทำให้ประเทศผู้ก่อตั้งทยอยออกจากองค์การนี้ จนเหลือประเทศมหาอำนาจอยู่เพียงสองประเทศ นั่นก็คือประเทศอังกฤษและฝรั่งเศสที่ยังอยู่เป็นสมาชิกองค์การสันนิบาตอยู่ มันก็เลยทำให้เหมือนเสื่อกระดาษที่ไม่สามารถมีอำนาจไปบังคับประเทศใดๆได้เลย และแล้ว ในวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ประเทศเยอรมนีก็เลยทำการบุกประเทศโปแลนด์ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของสงครามโลกครั้งที่สอง ที่กินเวลายาวนานถึง หก ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลง ทั่วโลกก็มีความเห็นร่วมกันว่า ควรมีองค์การกลางที่สามารถรักษาความสงบสุขของโลกอย่างแท้จริง ไม่เป็นเพียงเสือกระดาษอย่างองค์การสันนิบาตชาติอย่างที่แล้วมา ประเทศต่างๆ จึงได้ก่อตั้งองค์การสหประชาชาติ หรือ United Nations หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า ยู เอ็น โดยมีการประชุมกันครั้งแรกที่นครซานฟรานซิสโก วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีจุดประสงค์หลักในการก่อตั้งองค์การสหประชาชาตินี้ขึ้นมา เพื่อเป็นองค์การกลางที่ทำหน้าที่รักษาสันติภาพโลกและความมั่นคงร่วมกัน อีกทั้งยังสนับสนุนความสัมพันธ์ฉันทมิตรระหว่างสมาชิกอีกด้วย โดยเริ่มมีการร่างกฎบัตรสหประชาชาติ และประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และสหประชาชาติจึงได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีสมาชิกคณะก่อตั้งสูงถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านทั่วโลก ก่อนจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบครบทุกประเทศทั่วโลกในปัจจุบัน พร้อมกันกับที่องค์การสันนิบาตชาติก็ได้ถูกยุบตัวลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ นอกจาก ยู เอ็น จะตั้งมาเพื่อเป็นองค์กรเพื่อรักษาสันติภาพแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการจัดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้เป็นไปได้ด้วยดี อำนวยความสะดวกด้านกฎหมายระหว่างประเทศ ทำงานด้วยความมั่นคงสันติภาพ การพัฒนาเศรษฐกิจ และสิทธิมนุษยชน อีกทั้งยังเป็นเวทีระดับโลกให้ประเทศสมาชิกต่างๆจากทั่วโลกได้ส่งตัวแทนมาพูดคุยหรือดีเบตกันในหัวข้อสนทนาต่างๆ ที่กำลังส่งผลกระทบต่อสังคมหรือสิ่งแวดล้อม สำหรับภาษาทางการที่ ยู เอ็น ใช้ก็มีอยู่ หก ภาษา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน รัสเซีย จีน และก็อาหรับ ซึ่งหลักการแห่งความสัมพันธ์ระหว่างรัฐต่างๆ ตามกฎบัตรนี้ สหประชาชาติมีจุดมุ่งหมาย สี่ ประการ ได้แก่ หนึ่ง รักษาสันติภาพและความมั่นคงของโลก สอง พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สาม ร่วมมือกันแก้ปัญหาระหว่างประเทศ และส่งเสริมการเคารพสิทธิมนุษยชน สี่ เป็นศูนย์กลางในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในการดำเนินประโยชน์ของชาติต่างๆ หากเปรียบสหประชาชาติเป็นบ้านหนึ่งหลัง ภายในบ้านหลังนี้ก็จะประกอบไปด้วยเสาหลักห้าต้น ไม่นับรวมคณะรัฐมนตรีภาวะทัสซี่แห่งสหประชาชาติ ซึ่งยุติการปฏิบัติงานในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยเก้าสิบสี่ ที่ยังทำหน้าที่ค้ำจุนบ้านให้อยู่อย่างเข้มแข็ง เสาหลักทั้งห้าก็มีชื่อว่าสมัชชาใหญ่ หรือเรียกว่า General Assembly คณะรัฐมนตรีความมั่นคง United Nations Security Council หรือเรียกว่า ยู เอ็น เอส ซี คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจและสังคม หรือ Economic and Social Council สำนักงานเลขาธิการซีคเทตและศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ International Court Justice แต่ละฝ่ายจะทำหน้าที่ตามแง่มุมที่ต่างกันเพื่อรักษาความสงบ กำหนดทิศทางการดูแลโลก รวมไปถึงยุติความขัดแย้งต่างๆ โดยมีตำแหน่งเลขาธิการสหประชาชาติ คนปัจจุบันนั่นก็คือ อันโตนิโอ กัสเตอร์เรส เป็นดั่งผู้ดูแลโลก หรือผู้นำองค์การสหประชาชาติ โดยพฤตินัยโดยตั้งเสาหลักอันแข็งแรงทั้งห้าเสาของ ยู เอ็น นั้น ก่อให้เกิดการจัดตั้งองค์กรและหน่วยงานพิเศษต่างๆ ภายใต้สังกัดของตน เพื่อกระจายไปปฏิบัติภารกิจอย่างทั่วโลก ทั่วมุมโลก และทุกแง่ ทุกมุม ตามที่หลายคนเคยได้ยินชื่อ อย่างเช่น ธนาคารโลก หรือว่า World Bank Group ที่ทำหน้าที่เป็นแหล่งผลิตเงินทุน เพื่อช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนา ยูเนสโก องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ที่ทำหน้าที่ชวนแต่ละประเทศมาร่วมมือกันในการดูแลส่งเสริมการศึกษาวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และการสื่อสาร ซึ่งเป็นองค์กรที่คัดเลือกสถานที่ที่มีความสำคัญเพื่อเพิ่มฐานะให้เป็นมรดกโลก หรือว่า World Heritage Site ที่หลายๆ คนเคยได้ยินมาบ้าง โดยในไทยก็มีมรดกโลกเช่นกัน เช่น เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง และผืนป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ ยูนิเซฟ องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ
ทำหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของเด็กและแม่ในประเทศที่กำลังพัฒนา หรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ คณะรัฐมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ทำหน้าที่สอดส่องดูแลและหยุดยั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชน ครั้งหนึ่งองค์กรนี้เคยชวนแต่ละประเทศทั่วโลกมาดีเบตกันเรื่องการยุติการรุนแรงและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอันเนื่องมาจากวิถีทางเพศและอัตลักษณ์ทางเพศ เพื่อหยุดยั้งการแก้ปัญหาในการใช้ความรุนแรงกับกลุ่มเพศทางเลือกในประเทศต่างๆ ภารกิจที่สำคัญของ ยู เอ็น นอกจากจะรักษาความสงบของประเทศต่างๆ ในโลกแล้ว ก็ยังมีการกำหนดสิ่งที่คล้ายกับนโยบายโลก โดยมีการกำหนด มิลเลนเนียม ดีเวลลอปเมนต์ โกล หรือ เอ็ม จี ดี เอส หรือเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษ ที่ประเทศสมาชิกทั้งโลกพยายามขับเคลื่อนไปด้วยกัน ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป้าหมายหลักๆ ของ เอ็ม จี ดี เอส ก็คือ การแก้ปัญหาความยากจน โรคติดต่อ การเข้าถึงการศึกษา ความไม่เท่าเทียมกันทางเพศ ปัญหาการทำลายสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเมื่อ เอ็ม จี ดี เอส หมดวาระลงไปตามระยะเวลา ทาง ยู เอ็น ก็ได้มีเป้าหมายในการพัฒนาใหม่ต่อจากของเดิมเมื่อปี พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในชื่อ ที่ยั่งยืน หรือ เอส ดี จี เอส เพื่อเป็นทิศทางขับเคลื่อนโลกต่อจากนี้ไปอีก สิบห้า ปี จนถึงเดือนสิงหาคม ปี พ ศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งเจ้า เอส ดี จี เอส นี้จะประกอบไปด้วย สิบเจ็ด เป้าหมายที่ถูกพัฒนาโดยฐานความคิดแห่งความเชื่อมโยงระหว่างสามสิ่งสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาเศรษฐกิจ สอง การมีส่วนร่วมของสังคม สาม การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส จี ดี เอส จึงเป็นตัวแทนเพื่อบอกคนทั้งโลกว่าเป็นการพัฒนาของทุกประเทศ ต่อจากนี้จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงฟันเฟืองในสังคมให้ดำเนินต่อไปได้